ความเหมาะสมของแนวคิดและทฤษฎีที่นำมาใช้นะคะในโครงการวิจัยมีรายละเอียด สอง ข้อค่ะ หนึ่ง ในเรื่องของความตรงประเด็น แล้วก็ สอง ความทันสมัย ในเรื่องของความตรงประเด็น แนวคิดทางทฤษฎีนะคะที่นำมาใช้เป็นกรอบแนวคิดในการวิจัยเนี่ยนะคะควรตรงประเด็นกับชื่อเรื่องของนักวิจัยเลยนะคะ แล้วก็ชื่อเรื่องของการวิจัย ประเด็นปัญหาของการวิจัยนะคะ ซึ่งจะทำให้โครงการวิจัยมีความชัดเจนค่ะ สองจุดสอง นะคะจะเป็นความทันสมัย ความทันสมัยนี่ก็คือแนวคิดและทฤษฎีที่นำไปใช้ในโครงการวิจัย ควรมีความทันสมัยไม่เก่าแก่นานจนเกินไป เพราะจะมีผลต่อการยอมรับของผู้ประเมินโครงการวิจัยนะคะ และยังแสดงถึงระดับของความมีความคิดริเริ่มของนักวิจัยเองอีกด้วยค่ะ มีความเป็นลำดับต่อเนื่อง ความเป็นลำดับต่อเนื่องในโครงการวิจัยนะคะ มีประเด็นที่เกี่ยวข้อง สอง ประเด็นค่ะ ประเด็นที่ หนึ่ง คือการวางโครงเรื่องกับประเด็นที่ สอง การเรียบเรียงลำดับหัวข้อนะคะ ประเด็นที่ หนึ่ง การวางโครงเรื่อง ในการวางโครงเรื่องนะคะ ควรวางเป็นลำดับค่ะ ตามองค์ประกอบของโครงการวิจัยนะคะ อย่างเช่นเริ่มต้นด้วยชื่อเรื่องนะคะ ความเป็นมาไล่ตาม step นะคะ วัตถุประสงค์การวิจัย สมมติฐาน กรอบแนวคิด นั่นนู่นนี่ไล่ไปนะคะ ถ้าเป็นนักศึกษาก็คือตามคู่มือวิทยานิพนธ์ แล้วถ้าเป็นโครงการนะคะ ต่างๆ ก็ตามที่รูปแบบที่บริษัทหรือว่าองค์กรนั้นๆกำหนดได้เลยค่ะ